สวัสดีครับน้องๆยามเย็นครับรีวิวบูมเมอแรงกันนะครับ สวัสดีครับน้องๆยามเย็นครับรีวิวบูมเมอแรงกันนะครับ วันนี้เป็นสาย Stronger นะครับความหนา 2 มิลจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ มีตัวไหนบ้างมาชม ฟึบ ก็จะเป็น2ขามินิ Stronger นะครับ2มิลแล้วก็3ขาเล็ก Stronger นะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าวัดจากมือนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเดี๋ยวมาชมคุณภาพกันเลยครับว่ามันจิ๋วแต่แจ๋วอย่างไรครับที่039นะครับมันในรุ่น Stronger 2 มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการเล่นนะครับเพราะมันระยะไกลนะครับ สวยงาม ปึ๊บอีกรอบนะครับ ครับ โหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ P040 นะครับ Stronger 2 มิลครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับระยะไกลครับ ปึ๊บอีกรอบนะครับ ตอนนี้ใช้ข้อมือข้อศอกหัวไหล่นะครับ สวยงาม ผ่านครับ041ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับสะบัดข้อมือข้อศอกหัวไหล่สัมพันธ์กันนะครับ ปึ๊บ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ